กูกดแอคชั่นนั่นนี่แม่ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
มื้อนี้บักหลาก็เอาอิหยังมาให้ทุกคนเบิ่งนะครับ
มื้อนี้อยากจะเอามาให้ผู้คนมึงนะครับนี่
นี่ครับบอกดิ
นี่ครับ
บักหลาได้แล้วนะครับบอกดิ
ลาได้แล้วนะครับนี่
บักหลาจะได้เงินเดือนแล้วนะคะบอก
เราจะได้เงินเดือนแล้วนะครับ
อ่ะสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
แม่ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนน้อง
<laughs> แม่ แม่ครับ
นี่น้องเทลจะได้มีเงินเดือนแล้วนะคะ ถึงบ่หลายก็บ่เป็นหยังค่ะ ได้นิดได้น้อยก็ยังดีนะคะ
ถึง
ได้ค่านมค่าขนมน้องก็ยังดี แม่ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนน้องนะคะ
งา งา
นี่แม่ก็จะมาบอกรายละเอียดนะคะ
งางางา
ไป Google AdSense มาแล้วนะคะน้องจะมีเงินเดือนแล้วนะคะ อ่าแม่ก็จะมาบอกทุกคนนะคะ นี่แม่เปิดรายได้มื้อวันที่หกกรกฎานะคะ แล้วมีอีเมลแจ้งมามื้อวันที่แปดกรกฎานะคะ ว่าส่งใบรหัสใส่รหัสพินมาให้แล้วอ่าวันที่แปดนะคะ มาจดหมายมาถึงมื้อนี้ค่ะ วันที่ยี่สิบสองค่ะ ดีใจมากๆเลยบักหลาดีใจไหม
ดีใจ
เอาคือหาว หึ
งอนอ่ะ
<laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนน้องทั้ง
อืม
ใน TikTok หรือว่าในเพจหรือว่าใน
น้องงามงาม
YouTube เลยนะคะ ทุกคนทุก
งาม
ที่เบิ่งคลิปน้องแล้วก็ช่วย
งาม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 
สนับสนุนน้องให้น้องได้มีเงินเดือนค่าขนมค่านมนะคะ ขอบคุณทุกคนหลายๆ
จริงจริงรักกับคุณกุคุณหลายหลายกูคนแอคชั่นนั่นนี่แม่
เขาเอาไปเฮ็ดอิหยัง
เอาไปขี้หนุ่ม
ฮะ
เอาไปขี้หนุ่ม
บ่แม่นเขาบ่ได้เอาไว้ซื้อนมเดะ
เขาเอาไปเนี่ย
อืม เอาไว้ เอาไว้ให้เรามากรอกเลขบัญชี กรอกเลขบัญชีปึ๊บ เราก็ เขาก็จะโอนเงินเข้าให้บักหลาซื้อนมซื้อขนมไง
แม่นบ่
แม่นครับ
ใช่บ่
ใช่ครับ
เอาเราทุกคนได้กดคำโฆษณาร้านนะครับและจะได้มีเงินซื้อขนมจำนมนะครับค่ะคุณคุณอาคุณป้าคุณยาย
ครับ